ครับพูดถึงการจัดงานในวันนี้ครับ
ครับก็จริงๆวัตถุประสงค์หลักของวันนี้นะครับก็คือการเปิดตัวนะ TEA+ Honey Lemon นะครับซึ่งก็เป็นรสใหม่ของเราซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวในเดือนนี้นะครับก็ TEA+ ก็จุดเด่นของเราอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอนะครับชาแท้นะครับชาแท้แล้วก็ชาอู่หลงนะครับที่ดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยก็นี่ก็เป็นรสใหม่ของเรานะครับHoney Lemon ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบก็เชิญชวนให้ลองกันครับ
ครับอย่างวันนี้มีเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยทำไมถึงเลือกเจเจครับ
ครับก็จริงๆผมว่าคุณเจเจนี่ก็จะเป็นตัวแทนที่ดีนะที่ผมว่าดีที่สุดแล้วล่ะของTEAplus Honey Lemon เพราะว่าคุณเจเจก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ครับคนรุ่นใหม่ก็มองหาอะไรที่ รสชาติดีด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยก็คิดว่าคุณเจเจเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วครับ
ค่ะอยากให้ถามถึงผู้บริหารญี่ปุ่นบ้างคุณจุน
ค่ะ
อยากให้ถามว่าเรื่องของความโดดเด่นของชาของเราอย่างเงี้ยค่ะมีความโดดเด่นแตกต่างจากแบรนด์อื่นยังไงบ้าง
Can you please talk about the differences TEA+ from other brands?
Okay. So TEA+ from other brands, but we have three unique points. One is that we deliver on real tea taste. We use 100% oolong real tea leaves to get the fruitfulness of the tea. And on top of that, we try to use the expertise of RTD, ready to drink oolong tea, which we have been developing in Japan for 40 years.
Okay, I'll translate the first point. Yeah. So จุดสำคัญอันแรกที่ทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่งนะคะ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีที่ของ Suntory อ่ะที่มีมามากกว่า 40 ปีอ่ะเราเป็น expertise เรามีความถนัดในเรื่องของการสกัดชาอูหลงนะคะ เพราะฉะนั้นชาอูหลงที่ลูกค้าได้ดื่มก็จะเป็นชาอูหลงแท้ 100%มีรสชาติที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นที่มีอยู่ในตลาดนะคะ โอเค second one.
Second point is regarding the honey lemon flavor. On the lemon, we derive the flavor from many types of lemon, but we especially would like to promote on the Setouchi lemon, which is from Ibun. And this gives a mild and comfortable citrus flavor note.
แล้วก็จุดเด่นที่2นะคะ เราใช้เลมอนที่เรา import มาจากญี่ปุ่น ชื่อว่า Setouchi เลมอน ซึ่งรสชาติจะแตกต่างกับเลมอนแล้วก็มะนาวทั่วไป ก็คือจะให้ความหวานสดชื่นกลมกล่อมเป็นเปรี้ยวหวานลงตัวแบบพอดีค่ะ The third point.
Okay, third point is regarding the healthiness. This is a healthier choice product. We use 4.6 gram of sugar in 100 milliliter. And due to this is using oolong tea, uniquely we have the natural substance OTTP.
โอเค จุดหลักอันที่3นะคะ ก็คือว่าในชาอูหลง TEA+ Honey Lemon เรามีน้ำตาลน้อยถ้าเทียบกับคู่แข่งคนอื่นแค่ 4.6 กรัมต่อ 100 ml ซึ่งถือว่าน้อยถ้าเทียบในตลาดทั้งหมดนะคะ อันที่2คือเรามีส่วนผสมของ OTPP ซึ่งดีต่อสุขภาพ หาได้เฉพาะในชาอูหลง TEA+ เท่านั้นค่ะ
สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะคนไทยสามารถซื้อจากไหนได้ที่ไหน
ค่ะ channels
Channels. So this will be accessible in any channel, convenience store, supermarket, hypermarket, also open trade. And we have two formats, 400, 490 milliliter at 20 Thai baht and 500 milliliter at 25 Thai baht.
ค่ะ ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์ convenience store หรือว่าร้านโชห่วยต่างๆ ซื้อได้หมด มีทั้งหมด 2 ไซส์นะคะ ไซส์ที่เป็น 500 ml ราคา 25 บาท แล้วก็ 490 ml ราคา 20 บาทค่ะ
เดี๋ยว
ถามน้องบ้าง
ถามเจเจบ้างครับว่ารู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก่อนที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ T Plus เนี่ยผมก็มีโอกาสได้ดื่มอยู่แล้วครับคือส่วนตัวผมชอบสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็พอได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว T Plus แล้วพอได้ลองรสชาติใหม่ก็คือรสชาติ Honey Lemon เนี่ยผมก็รู้สึกว่า เออมันดีสำหรับ คนไทยมากๆที่เราจะได้ดื่มอะไรที่มันมีรสชาติ ที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนรุ่นผมมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นทำงานหรือว่าเด็กใหม่ๆที่มองหาอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ขอฝากไว้นะครับ T Plus Honey Lemon ครับ
ค่ะเจเจเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับใครๆที่ยังไม่ได้ลองเปิดใจมาลองชิมให้มาชิมหน่อย
ครับผม หลายๆคนอาจจะคิดว่าชาอูหลงมันจะขมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมการันตีเลยว่าไม่ขมแน่นอนครับแล้วก็ชาอูหลง T Plus เนี่ยเป็นชาแท้แล้วก็หอมมากๆครับผมรวมถึงรสชาติไม่ว่าจะเป็น มีทั้งรสกลมกล่อมมีทั้งแบบสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็มีทั้ง Honey Lemon ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับผมเนี่ยก็อยากให้ลองกันเยอะๆหาซื้อได้ตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไปแล้วก็ที่ทุกที่เลยครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะทั่วไป
โอเคค่ะ
ขอถ่ายภาพหน่อยครับ
insert หน่อยนะคะ
ภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
กล้องสีแดงค่ะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะ กล้องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามช็อตเลยนะคะหนึ่งสองสาม